สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มาแล้วมาแล้วแม่ค้าขายของมาอีกแล้ว สินค้าเดิมๆนะจ๊ะ กะปิกุ้งแท้ๆกับกุ้งเน้นๆ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เกรดบี ลูกหยีกวนสามรส สินค้าดูน้อยบางตาหน่อยนะคะ วันนี้เพราะว่า อ่า ทุกอย่างใกล้จะหมด <laughs> แม่ยังไม่ได้ไปเอา ไม่ได้ไปเอาของมาเพิ่มอะค่ะ กะจะขายชุดนี้ให้หมดก่อน ก็เลยมาอ้อน เอฟ ซี นิดนึง เผื่อมีใครเมตตาช่วยอุดหนุนสินค้า เดี๋ยวแม่จะได้ไปซื้อล็อตใหม่มาจ้ะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจ จะช่วยอุดหนุนสินค้าของแม่ก็ทัก ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรที่แม่ปักไว้ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ มีลูกค้าหลายท่านบอกแม่ว่า แอดไลน์แม่ไม่ได้อะค่ะ ซึ่งแม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอะนะคะ บางคนก็บอกว่าแอดกันหลายครั้งมากกว่าจะได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใด แอดไลน์ไม่ได้รบกวนโทรหาแม่ได้ที่เบอร์ที่แม่ปักไว้ให้ใต้คลิปได้นะจ๊ะ นี่นะคะ สินค้าเดิมๆ แม่ค้าคนเดิม <laughs> เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ทักหาแม่ได้นะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ